ปังสิไปได้ดีสิอยู่รอดบ่เพิ่นว่าให้มาเบิ่งดวงนำหมอดูเขมว่าซั่น
ที่จริงนี่ก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่เดะเมื่อคืนก็ได้
จ้ะ
อดใจไว้อยู่
เอาที่จริงอ้ายสิเบิ่งดวงแต่เมื่อคืนบ่คะ
มัน ว่าน้องเขามาใหม่ย้านน้องอยู่นำบ่โดนมันไป อั่น เบิ่งดวงให้น้อง แต่ว่าใจก็อยากเบิ่ง
จ้ะ
เบิ่งให้น้องอยู่เบิ่งดวงดูดวงเบิ่งดวงเสริมดวงเสริมโหงวเฮ้งให้น้องไปพู้นล่ะ
น้องก็ว่าอันหนูก็อยากเบิ่งคือกันค่ะว่าหนูสิปังบ่ว่าซั่นเบิ่งให้แหน่เด้อ
บ่
น้องบ่ทันรู้ชะตากรรมเจ้าของ
น้องบ่ทัน น้องบ่ทันรู้ว่าอ้ายน่ะมันของแท้
ของแท้คือกันเด้อ
หนูก็ของแท้คือกันเด้อ
ของแท้คือกัน
น้องบ่ทันรู้ว่าของแท้แต่ว่า เราก็สิได้ บอกได้เว้ากันหลายหลายอย่างอยู่ดอก
จ้ะ
เนาะแต่ว่า อั่น พี่น้องก็ว่า เบิ่งลายมือก็บ่ทันได้เบิ่งแต่มื้อคืน
โอ้บ่ทันได้เบิ่งค่ะ
ธรรมดามันต้องเบิ่งแต่มื้อคืนเดะ
อ๋อบ่ทันได้เบิ่งบ่ค่ะ
เบิ่งกลางคืนยังขลัง
โอ้เบิ่งยามคืนมันจั่งขลัง
โอ้สิเบิ่งแต่ลายมือสิบ่
มันก็หม้องใดลายก็เบิ่งไปเบิดนั่นล่ะ
สิบ่ได้เบิ่งเบิดโตซะติ
เป็นจั่งใดบัดนี้
ถือว่าสิพ้อคนทันพ่อหมอล่ะ
อันนี้ทันพ่อหมอเดะนี่ทันกว่าแอดมินใหม่อีกนี่
ไหนเอามาเบิ่งดูมือนั่น
อ่า
โอ้ย
เบิ่งดีๆเด้อให้มันเบิ่งให้มันดังเด้อ
บ่ต้องแต่งขันบ่ต้องแต่งขันคู่ขันคาย
ค่ะ
จ้ะ
อืมตั้งแต่อั่นแต่งแต่อั่นขันหยังเกาะ
ขันหมาก แต่งแต่ขันหมากก่อน
เอ้า น้องคือทันอ้าย
เมื่อยเดะวะ
เอา จะฝ่าเมื่อยเด้อล่ะ
หนูคิดว่า
ดวงดี วาสนาดี ได้มาอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าลายมือมันอยากหลุดจักหน่อยนะ
ให้เบิ่งใกล้ๆโอ้ยนะ
เบิ่งลายมืออีกเลย
ฮะ
อิหยังเกาะ
เอามาต้อง
เบิ่งลายมืออีกแล้ว
มันต้อง
ฮะ
ไผมาใหม่ๆก็เบิ่งแต่ลายมือ
ดูชัวร์ๆนะ
เอ้าเลาเป็นหมอดูเนาะ
แล้ว ผัดสายตาสั่นอีกบัดนี้
เออนะ
สายตาเราสั้นเราแนมบ่เห็น
มืออาจารย์นัก
ไผ
มาเบิ่งอ่ะ
ดนตรี บอกเขาดิ
เนี่ย
บ่ได้ร่ำได้เรียนมา
บ่ได้ร่ำได้เรียนมาก็อยากมาเบิ่งดวงนำเรา
เออ อย่ามาเบิ่งบ่ได้เดะมันต้องร่ำต้องเรียนมา
มันสายตาสั้นแนมบ่เห็นบ่อ้าย
แต่แม่บ่เห็น
จ้ะ
อันนี้ต้องเบิ่งใกล้ซ้ำนี่อยู่บ่ติ
ลายมือหอมๆ
ล้างก้นแล้ว
ดากหยังคือเป็น เสริมดวงเสริมโหงวเฮ้งบ่ต้องเสริมหลายดอกดีแล้ว
จ้ะ
มาถูกจุดมาถูกหม้องมาถูกเวลา
จ้ะ
สร้างสรรค์ผลงานนำกันอยู่นำกันอีหล่า สู้ๆแต่มีแต่แนวดีๆครับพี่น้องตีเบิ่งคักๆ
เออตีคักด้วย
โอ๊ยเอาเดี๋ยวว่างๆจั่งสิเบิ่งใหม่คักๆเดี๋ยวมื้อนี้สิได้ขึ้นรถแห่ก่อนวันนี้ขอบคุณทีมงาน พากันเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
เจ็บรอยเจ็บเหงื่อเจ็บ
เงียบกันผ้าเช็ดหน้าพร้อมตัวนี้
อันนี้มาจาก อัน
มานี่ดู
โอ้ยบ้า
ไปเอิ้นไผมาก็ได้
ไอ้ ข่อยสงสัยอันหนึงมาฮอดข่อยสงสัยเลย
สงสัยหยัง สงสัยหยัง
เด็กน้อยคือหลาย ว่างบ่ได้เลยบ่บ้านนี่
โอ้ย ไปหลุดเล็กหน่อยเลยเตรียม
ว่างบ่ได้ เอิ้นผู้ใดน้อมาเช็ดหน้าเนาะ
อ๊อบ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 